ตอนนี้ก็ใช้รถนิสสันนาวาร่าอยู่ ก็เลยอยากที่จะหารถที่เหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวครับ
ทราบว่าที่นี่มีการให้ทดลองขับรถรุ่นนี้ครับเผื่อว่าถูกใจก็จะได้เปลี่ยนจากรถเก๋งมาเป็นรถรุ่นนี้ครับ
หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะ แล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะดูทันสมัย
มันค่อนข้างที่จะตรงกับไลฟ์สไตล์เรา
ผมประทับใจครั้งแรกที่เห็นก็คือเรื่องของสีนี่แหละแดงเบอร์กันดี้เนี่ยถ้าเหมือนเราเจอผู้หญิงอ่ะ ผู้หญิงสวยที่เราต้องมองอ่ะ
ผมชอบนิสสันมานานแล้ว ผมก็ยังยึดว่านิสสันเนี่ยมันใช่สำหรับผมไง
แล้วพอได้เข้ามาดูข้างในว่ามี minor change อะไรมั่งพอมาเห็นเบาะบุหนังด้วยสีเนี่ยรู้สึกว่าได้อารมณ์แบบเหมือนรถสปอร์ตแล้วพอไปนั่งเบาะก็สำหรับคนน้ำหนักตัว100เนี่ยรู้สึกนั่งแล้วก็นั่งสบาย ที่ชอบอีกตัวนึงก็คือพวงมาลัย มันเหมือนอารมณ์เหมือนเราขับรถสปอร์ตเหมือนรถซิ่งอ่ะ
ในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะคะ รู้สึกว่าตอบโจทย์กับผู้สูงอายุกับเด็กๆนะคะ ที่จะต้องเดินทางไกลไปเป็นครอบครัว
แล้วอย่างหนึ่งที่สะดุดตาก็คือจอด้านหลัง เพราะว่าเวลาเดินทางเราชอบเดินทางอยู่แล้วด้วย ลูกจะได้มีกิจกรรมเล่นในช่วงเวลาการเดินทางนะครับ
เข้าไปข้างในตอนแรกก็ว้าวว้าวกับจอทัชสกรีนด้านหน้าครับ ก็รูปร่างหน้าตาสวยดี ก็ค่อนข้างประทับใจตรงนี้อยู่
แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงค่ะ ชอบตรงที่แบบเป็นเครื่องเสียงของ Bose นะคะ ก็คือให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กับบ้านดู home theater อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาปรับปรุงใหม่หมดแล้วข้างในคอนโซลก็เปลี่ยนใหม่หมดก็เลยชอบจริงๆอยากได้มานานแล้วครับเพราะผมใช้นิสสันมา 20 กว่าปีแล้ว
ครับพอสัมผัสแรกที่เริ่มขับก็คือ รู้สึกได้ถึงพวงมาลัยที่มีความเบาขึ้นนะครับ มีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็นิ่มมากขึ้นครับ รู้สึกคล่องตัวมากขึ้น
รถคันใหญ่ก็จริง แต่ในการขับขี่บังคับเนี่ยใช้งานง่ายอย่างนี้กัน ง่ายๆผู้หญิงก็สามารถขับได้แม่บ้านก็ขับได้ ใช้ไปรับไปส่งเด็กไปโรงเรียนก็ได้สำหรับครอบครัวใหญ่อย่างผมนะ ถือว่าโอเค
มันนุ่มดีฮะมันนิ่มนุ่มนิ่มคือความหมายก็ว่าออกตัวเนี่ยมันไม่กระชากโคกหัก มันไปแบบเรื่อยๆแล้วก็แรง
ประทับใจ เทอร์โบคู่ ตอนที่เหยียบแล้วมันพุ่ง เหยียบปื๊ดเดียวไปเกือบ120จังหวะเลี้ยวมีเสียงเตือนมีหน้าจอขึ้น เรื่องระยะประชิดเรื่องอะไรก็รู้สึกว้าวกับตรงนี้อีก รู้สึก feature เขาครบดี
เรื่องเตือนนะครับ มีรถอยู่ข้างหน้าหรือว่ารถจะถลายออกนอกเส้นทางก็มีเสียงเตือนครับ ชอบตรงนี้ครับ
เรื่องเบรกดีขึ้นได้ดิสเบรกมา4ล้อเลยทำให้ระยะเบรกเนี่ยมันสั้นลง คุณภาพถือว่านิสสันก็ให้มาดีนะครับ
เพื่อนๆที่กำลังดูรถ เป็นแนวสไตล์รถครอบครัวด้วย ใช้ทำงานด้วย ยังแอบเป็นสายลุยได้ด้วย ผมก็มองว่าตัวนี้ก็เหมาะ อยากให้มาลองกัน
ลองมา test ดูนะครับ มันดีฮะมันดีระบบมันดีมากเลยครับ
ตัว Minor Change เนี่ยเข้ามาได้เพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาหลายอย่าง ก็สำหรับราคาที่ตั้งไว้เนี่ยถือว่า น่าจะถูกที่สุดในตลาดตอนนี้
ถ้าอยากหารถครอบครัวที่ เขาให้สมรรถนะที่ดีนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การเดินทางเป็นครอบครัวก็ตัดสินใจมาดูนะครับNissanTERRA ใหม่เนาะครับผม